เคสนี้เป็นงานแก้สูทนะคะ โดยปกติอันนะคะ ไม่ค่อยได้รับสูทหรอกค่ะ เพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างมาก ตัวนี้นะคะใช้เวลาประมาณครึ่งวันค่ะ ใช้เวลาแบบเยอะมากๆ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ลูกค้าที่รักกันจริงๆนะคะ อันก็จะไม่ทำให้นะ อันนี้เป็นลูกค้าแบบคนพิเศษของอันนะคะ นี่เลยค่ะ คือต้องบอกก่อนว่าพวกสูทพวกนี้ค่ะ เขาจะมีแบบซับในแบบกลับ อันนี้ยังเย็บไม่เสร็จนะคะ ทุกคนเนี่ยเหลือเหลือแค่เย็บสอยตรงนี้นะคะ เนี่ยซับในแบบกลับเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะแขนก็เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็เหลือติดกระดุมนะคะ ยังไม่ได้ทำ นี่ค่ะ ถ้าหากว่าเรานะคะยังเป็นมือใหม่แล้วก็เพิ่งจะเริ่มต้นทำหรือไม่ก็ถ้ายังคิดว่า เอ่อยังแบบไม่ใช่คือเรายังไม่ไม่ชำนาญนะคะ ก็อย่าเพิ่งรับนะคะ เพราะว่าสูทพวกนี้ค่ะ ใช้เวลาเยอะมากๆเลยค่ะ ด้วยความที่ตะเข็บของสูทอะโดยทั่วไปใช่ไหมคะตะเข็บด้านข้างของเสื้อผ้าทั่วไปเนี้ยมันจะอยู่แบบด้านข้างลำตัวใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นท้องแขนหรือว่าด้านข้าง แต่สูทอะค่ะเขาจะไม่ได้มีตะเข็บด้านข้าง ฉะนั้นนะคะในการแก้ก็แก้ยาก เดี๋ยวนำภาพเบื้องหลังมาให้กับเพื่อนๆได้ดูนะคะ คือตัวเนี้ยอันนะคะแก้ให้เท่าแบบ ซึ่งจากของเดิมอะค่ะเป็นไซส์แบบ เอ็กซ์ แอล นะคะ แล้วอันก็แก้ให้เป็นไซส์ S นะคะ นี่เลยค่ะ ใหญ่มากๆเลย แต่ว่าใส่ออกมานะคะ ก็ประมาณนี้เลย อันนี้คือแก้ตามไซส์ที่ลูกค้าแจ้งนะคะ ซึ่งลูกค้ามีตัวแบบให้ เดี๋ยวอันให้ดูนะคะ ว่าเบื้องหลังเป็นยังไงนะ